ท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบในกรุงพนมเปญ ทันใดนั้นเองแสงสีส้มแดงฉานกลับพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจนกลายเป็นความสว่างที่น่าสะพรึงกลัว เสียงระเบิดกัมปนาทดังสนั่นหวั่นไหวติดต่อกันหลายครั้งแหล่งพลังงานที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศอย่างคลังน้ำมัน ทางยุทธศาสตร์ถูกเปลวเพลิงกลืนกินอย่างบ้าคลั่ง ภายในเวลาไม่กี่นาทีแสงไฟที่เคยระยิบระยับในเมืองหลวงก็วูบดับลง ทิ้งให้กรุงพนมเปญตกอยู่ในความมืดมิดที่เย็นเยียบและเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเหตุการณ์วินาศภัยครั้งนี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุธรรมดาแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่บ่งบอกถึงความล่มสลายของระบบโครงสร้างพื้นฐานและการจัดการพลังงานภายใต้อำนาจของรัฐบาลฮุนเซนที่กำลังสั่นคลอนอย่างหนักเมื่อน้ำมันสำรองมหาศาลวอดวายไปต่อหน้าต่อตาสิ่งที่ตามมาคืออัมพาตทางการเมืองและเศรษฐกิจที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกหัวระแหง ชาวกัมพูชาจำนวนมากต้องตื่นมาพบกับความจริงที่โหดร้ายว่าพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนชีวิตประจำวันกำลังจะหมดไปและความอดอยากหิวโหยกำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ภาพเหตุการณ์ที่สำนักข่าวต่างประเทศเริ่มมีการรายงานออกมาเผยให้เห็นกลุ่มควันดำทะมึนที่ปกคลุมเหนือพื้นที่จัดเก็บน้ำมันที่พังทลายลงมาเป็นเถ้าถ่าน ระบบการสื่อสารที่เคยเชื่อมต่อกันอย่างราบรื่นเริ่มขาดหายไปทีละจุดส่งผลให้การประสานงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นไปอย่างยากลำบากในขณะที่ผู้นำอย่างฮุนเซนต้องตกอยู่ในสภาวะดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้การสูญเสียคลังน้ำมันในครั้งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขีดความสามารถทางการรบ และการเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาที่กำลังตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนเมื่อไม่มีเชื้อเพลิง รถถังและยานยนต์หุ้มเกราะที่เคยอวดอ้างแสนยานุภาพก็กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ขยับเขยื้อนไม่ได้ความมั่นคงที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยภาพลวงตาของอำนาจและการทุจริต ภายในภาคประชาชนกัมพูชากำลังถูกทดสอบด้วยความจริงที่ว่าหากไม่มีพลังงานทุกอย่างก็คือความว่างเปล่า สถานการณ์ในตอนนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของไฟไหม้คลังน้ำมันแต่มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล ในมุมมองของนักวิเคราะห์เหตุการณ์พนมเปญมืดมิดในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของประเทศที่พึ่งพิงทรัพยากรจากภายนอกและการบริหารจัดการที่ขาดประสิทธิภาพเมื่อคลังน้ำมันซึ่งควรจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับการอารักขาอย่างแน่นหนาที่สุด กลับถูกทำลายลงอย่างง่ายดายมันย่อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติและพันธมิตร ที่เคยให้การสนับสนุนกัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างรุนแรงราคาอาหารและสิ่งของจำเป็นพุ่งสูงขึ้นเป็นหลายเท่าตัวภายในเวลาข้ามคืนเนื่องจากระบบขนส่งล้มเหลวโดยสิ้นเชิงความโกรธแค้นของประชาชนที่ถูกสะสมมาอย่างยาวนานเริ่มปะทุขึ้นท่ามกลางความมืดมิดเสียงตะโกนเรียกร้องอาหารและแสงสว่างดังระงมไปทั่วท้องถนนในพนมเปญขณะที่กองกำลังรักษาความมั่นคงพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ด้วยความตึงเครียดวิกฤตการณ์พลังงานครั้งนี้จึงเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของตระกูลฮุนว่าจะยังสามารถรักษาอำนาจไว้ได้หรือไม่ในวันที่ประเทศกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความอดอยากและไร้ซึ่งแสงไฟนำทางความมืดมิดที่เข้าปกคลุมพนมเปญ ไม่ใช่เพียงเรื่องของแสงสว่างที่หายไป แต่มันคือการหยุดนิ่งของฟันเฟืองทางเศรษฐกิจทั้งหมด อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่เป็นรายได้หลักของประเทศต้องหยุดชะงักลงทันที เมื่อโรงงานไม่มีไฟฟ้าและน้ำมันสำหรับเครื่องจักรเดินเครื่องผลิต คนงานนับหมื่นนับแสนคนต้องถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหัน ความหิวโหยเริ่มขยายตัวจากเขตอุตสาหกรรมเข้าสู่ใจกลางเมือง ราคาข้าวของเครื่องใช้พื้นฐานพุ่งสูงขึ้นเป็น10เท่าตัวในเวลาเพียงไม่กี่วัน จนกลายเป็นวิกฤตการณ์ค่าเงินเฟ้อที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี รัฐบาลพยายามประกาศภาวะฉุกเฉินและขอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจที่เป็นพันธมิตรอย่างใกล้ชิด แต่การส่งมอบความช่วยเหลือในยามที่เส้นทางคมนาคมติดขัดและคลังน้ำมันยุทธศาสตร์ล่มสลายนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พลังงานที่เคยมีอยู่ลดน้อยถอยลงจนถึงขั้นวิกฤตทำให้โรงพยาบาลและสถานพยาบาลไม่สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ เสียงร้องไห้ของครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนรักเพราะขาดแคลนกระแสไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์การแพทย์เริ่มดังหนาหูขึ้นเรื่อยๆ สร้างความกดดันมหาศาลให้กับคณะรัฐมนตรีที่พยายามจะรักษาภาพลักษณ์ของความมั่นคงเอาไว้ ในขณะเดียวกันความตึงเครียดภายในกองทัพกัมพูชาก็เริ่มปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตั้งคำถามถึงความผิดพลาดในการป้องกันคลังน้ำมันที่เปรียบเสมือนหัวใจของกองทัพ ข้อมูลจากแหล่งข่าวภายในระบุว่า เริ่มมีการหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองในบางหน่วยงาน เนื่องจากความอดอยากที่ลามเข้าสู่รั้วของค่ายทหาร การปันส่วนอาหารและเชื้อเพลิงที่ไม่เป็นธรรม ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างกว้างขวาง สภาวะนี้ย้อนกลับไปสู่ภาพความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตของกัมพูชา เมื่ออำนาจสั่งการเริ่มเสื่อมคลายลง และความจงรักภักดีถูกสั่นคลอนด้วยความหิวโหย ผู้นำอย่างฮุนเซนต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการควบคุมสถานการณ์ แต่ยิ่งกดขี่มากเท่าไหร่ แรงต้านก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว การประท้วงที่เริ่มจากการเรียกร้องขออาหารเพียงเล็กน้อยได้ ลุกลามกลายเป็นการจลาจลย่อมๆในหลายพื้นที่ของกรุงพนมเปญ ผู้คนเริ่มออกมาทำลายทรัพย์สินราชการเพื่อแสดงออกถึงความสิ้นหวังในชะตากรรมที่พวกเขากำลังเผชิญ ด้านภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อนบ้านในอาเซียนต่างจับตามองสถานการณ์นี้ด้วยความวิตกกังวลอย่างยิ่ง ความไร้เสถียรภาพในกัมพูชาอาจส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปยังประเทศข้างเคียง ทั้งเรื่องของคลื่นผู้อพยพที่หนีความตายจากความหิวโหย และผลกระทบทางการค้าชายแดนที่ถูกสั่งปิดตายโดยปริยาย ในขณะที่ไทยเองต้องยกระดับการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นสูงสุด เพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาของกองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายที่อาจฉวยโอกาสในช่วงที่กัมพูชากำลังอ่อนแอที่สุด วิกฤตน้ำมันครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงาน แต่มันคือบทพิสูจน์ความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤตของรัฐบาลกัมพูชา ว่าจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ หรือจะปล่อยให้ประเทศจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของความล้มเหลว ที่ไม่มีใครกู้คืนได้อีกต่อไป ท่ามกลางเสียงไซเรนและแสงเพลิงที่ยังคงลุกโชนอยู่ในใจกลางกรุงพนมเปญ ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการนับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจสั่นสะเทือนไปทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อวิกฤตพลังงานกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการล่มสลายของระบบกระจายสินค้า สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ ความอดอยากที่แพร่กระจายไปเร็วกว่าเปลวไฟ ตลาดสดในกรุงพนมเปญที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความสิ้นหวัง อาหารสดเริ่มเน่าเสียเพราะขาดระบบทำความเย็น ในขณะที่ข้าวสารและธัญพืชถูกกักตุนโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลและข้าราชการระดับสูงที่ใกล้ชิดกับอำนาจรัฐ ประชาชนตาสีตาสาต้องเข้าแถวรอคอยความหวังที่ไม่มีจริงนานนับหลายสิบชั่วโมงเพียงเพื่อแลกกับน้ำดื่มไม่กี่ลิตรและข้าวเพียงไม่กี่กำมือ ภาพของเด็กน้อยที่ผอมโซและผู้สูงอายุที่ไร้เรี่ยวแรงกลายเป็นภาพชินตาที่น่าเวทนาไปทั่วทุกหัวถนน สถานการณ์ในกัมพูชาขณะนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่วิกฤตการณ์ระดับประเทศ แต่มันกำลังกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางมนุษยธรรมที่โลกยากจะเพิกเฉยได้ ทางด้านรัฐบาลของฮุนเซนที่เคยอวดอ้างถึงความมั่นคงและความมั่งคั่งจากการลงทุนของมหาอำนาจตะวันออก บัดนี้กลับต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่แสนเจ็บปวด เมื่อโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ขนาดยักษ์ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นภาระที่ไม่มีพลังงานมาขับเคลื่อน แม้แต่ความพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือ ฉุกเฉินจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างจีน ก็ดูเหมือนจะเผชิญกับอุปสรรคทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน นักวิเคราะห์มองว่าจีนเองก็เริ่มลังเลที่จะทุ่มงบประมาณมหาศาลลงในบ่อที่ไร้ก้นบึ้งนี้ เพราะความไม่มีเสถียรภาพภายในกัมพูชาอาจส่งผลเสียต่อโครงการ1แถบ1เส้นทางในระยะยาว การที่คลังน้ำมันยุทธศาสตร์ถูกทำลาย ส่งผลให้ระบบโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงกับท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษ ต้องหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิง ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติที่กัมพูชาพยายามสร้างมานานกว่า 3 ทศวรรษ ความกดดันมหาศาลนี้พุ่งตรงไปที่ตัวผู้นำสูงสุด ฮุนเซนเริ่มแสดงอาการกระวนกระวายอย่างเห็นได้ชัดในทุกครั้งที่ปรากฏตัวผ่านสื่อสื่อสารมวลชนที่ยังพอใช้งานได้ เสียงตะคอกสั่งการที่เคยทรงพลังกลับสั่นเครือด้วยความวิตกกังวล มีรายงานลับระบุว่าภายในทำเนียบรัฐบาลมีการโยนความผิดให้กันไปมาอย่างรุนแรง ระหว่างฝ่ายความมั่นคงที่ล้มเหลวในการอารักขาคลังน้ำมัน กับฝ่ายเศรษฐกิจที่ไม่มีแผนสำรองรับมือวิกฤต การดิ้นรนหาพลังงานจากแหล่งใหม่ถูกขัดขวางด้วยมาตรการปิดล้อมทางอ้อมและสถานการณ์สงครามตามแนวชายแดนที่ยังคงปะทุเป็นระยะ พลังงานไฟฟ้าที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดถูกจัดสรรให้กับบ้านพักของชนชั้นนำและกองกำลังรักษาความปลอดภัยส่วนตัว ทิ้งให้โรงพยาบาลและพื้นที่ส่วนรวมตกอยู่ในความมืดมิดและไร้การเหลียวแล ความยุติธรรมที่ปรากฏชัดแจ้งท่ามกลางความอดอยากนี้เองที่กำลังเป็นเชื้อไฟอย่างดี ในการปลุกปั่นให้เกิดการลุกฮือขนาดใหญ่ที่รัฐบาลอาจไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมและหน่วยข่าวกรองต่างชาติ เริ่มพบเห็นความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ บริเวณชายแดนทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มทิ้งฐานที่มั่นเนื่องจากไม่มีเสบียงและน้ำมันหล่อเลี้ยง ยุทโธปกรณ์ที่เคยซื้อมาจากต่างประเทศถูกปล่อยทิ้งไว้กลางทุ่งนาเพราะไม่มีเชื้อเพลิงจะขยับเขยื้อน ความอ่อนแอของกองทัพกัมพูชาในเวลานี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ท่ามกลางโจรผู้ร้าย สถานการณ์ที่พนมเปญมืดมิดและอดอยากหนักหนาสาหัสเช่นนี้จึงไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางพลังงานแต่มันคือจุดเสื่อมสลายของอำนาจที่ฮุนเซนพยายามประคับประคองมาอย่างยาวนานทุกเข็มนาฬิกาที่เดินไปในความมืดคือเสียงเตือนถึงอวสานของยุคสมัยที่ขับเคลื่อนด้วยการข่มขู่และความกลัวเพราะเมื่อประชาชนไม่มีอะไรจะกินและไม่มีแม้แต่แสงสว่างความกลัวที่เคยมีก็มักจะเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่งที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าในขณะที่กรุงพนมเปญยังคงจมอยู่กับความมืดมิดและเสียงความวุ่นวายที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ รอยร้าวภายในระบอบการปกครองของตระกูลหุ่นที่เคยพยายามฉาบหน้าด้วยภาพลักษณ์ของความสามัคคีก็เริ่มปริแตกจนเห็นได้ชัดเจนในระดับโครงสร้างพลังงานที่เหือดแห้งกลายเป็นบททดสอบความจงรักภักดีที่โหดร้ายที่สุดเมื่อทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดถูกดึงไปใช้เพื่อการอารักขาความปลอดภัยของผู้นำและเครือญาติเพียงไม่กี่คนทหารระดับผู้บังคับบัญชาที่เคยได้รับสิทธิพิเศษ เริ่มมองเห็นสัญญาณของเรือที่กำลังจะล่ม รายงานข่าวกรองระบุว่าเริ่มมีการลักลอบติดต่อกับกองกำลังฝ่ายค้านและกลุ่มอิทธิพลนอกประเทศเพื่อหาทางรอดส่วนตัวความเป็นปึกแผ่นที่เคยมีมานานหลายสิบปีพังทลายลงในเวลาเพียงไม่กี่วันและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับรัฐบาลฮุนเซนไม่ใช่เพียงแค่ศัตรูจากภายนอกแต่คือคนใกล้ชิดที่พร้อมจะหันคมดาบเข้าหากันเพื่อความอยู่รอดในยามที่ท้องหิวและสิ้นไร้ซึ่งแสงสว่างตลาดมืดน้ำมันและอาหารเริ่มกลายเป็นขุมพลังใหม่ที่ท้าทายอำนาจรัฐเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐระดับท้องถิ่นบางส่วนตัดสินใจแยกตัวออกมาเป็นอิสระและใช้ทรัพยากรที่กักตุนไว้ในการสร้างฐานอำนาจของตนเองการแย่งชิงน้ำมันที่หลงเหลือเพียงไม่กี่พันลิตรกลายเป็นสงครามกลางเมืองย่อยๆในเขตชานเมืองพนมเปญเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะ ไม่ได้เกิดจากการปะทะกับศัตรูต่างชาติแต่เกิดจากการแย่งชิงปัจจัยสี่เพื่อความอยู่รอดของกลุ่มคนที่เคยอยู่ภายใต้ธง ผืนเดียวกันความล้มเหลวในการกระจายพลังงานนี้ส่งผลให้ระบบสื่อสารดิจิทัลที่รัฐบาลเคยใช้ควบคุมข้อมูลข่าวสารล่มสลายลงโดยสิ้นเชิงเมื่อเสาสัญญาณขาดไฟฟ้าการควบคุมข่าวปลอมและข่าวลือก็เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปข้อมูลที่บิดเบือนและกระแสความหวาดกลัวถูกแพร่กระจายผ่านการปากต่อปาก สร้างความตื่นตระหนกจนทำให้ประชาชนบางส่วนเริ่มอพยพออกจากเมืองหลวงมุ่งหน้าสู่ชนบทหรือแนวชายแดนด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่าจะมีชีวิตที่รอดพ้นจากความอดอยากหากมองลึกลงไปในเชิงยุทธศาสตร์วิกฤตการณ์นี้ได้ทำลายความฝันของกัมพูชาที่จะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ใหม่ของภูมิภาคลงอย่างราบคาบท่าเรือสีนูวิลที่เคยหนาแน่นไปด้วยเรือสินค้าบัดนี้กลับเงียบเหงา และกลายเป็นสุสานของเรือบรรทุกสินค้าที่ไม่สามารถขนถ่ายสินค้าได้เนื่องจากไม่มีพลังงานไฟฟ้าสำหรับเครนยกและระบบจัดการตู้คอนเทนเนอร์นักลงทุนต่างชาติที่เคยฝากความหวังไว้กับโครงการยักษ์ใหญ่ต่างเร่งถอนตัวและอพยพบุคลากรออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้กัมพูชากำลังถูกตัดขาดจากห่วงโซ่อุปทานโลกอย่างรวดเร็วและรุนแรง การดิ้นรนของฮุนเซนในการขอความช่วยเหลือจากนานาชาติเริ่มถูกตั้งเงื่อนไขที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปทางการเมืองหรือการตรวจสอบการทุจริตที่ฝังรากลึกซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ผู้นำกัมพูชายอมรับได้ยากในสภาวะที่อำนาจในมือเริ่มหลุดลอยความอดอยากที่พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดทำให้เกิดภาวะสิ้นหวังที่แปรเปลี่ยน เป็นความกล้าหาญที่บ้าคลั่งประชาชนเริ่มบุกเข้าทำลายโกดังเก็บสินค้าของกลุ่มนายทุนที่ใกล้ชิดรัฐบาล พวกเขาไม่ได้ต้องการเพียงอาหารแต่ต้องการการตอบแทนต่อความยุติธรรมที่พวกเขาได้รับมานานหลายปีท่ามกลางความมืดมิดของกรุงพนมเปญแสงไฟที่ลุกโชนเพียงอย่างเดียวที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยคือไฟจากการเผาทำลายสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐฮุนเซนที่เคยประกาศกร้าวว่าจะรักษาความสงบสุขให้คงอยู่ตลอดไปบัดนี้กลับต้องเก็บตัวอยู่แต่ในหลุมหลบภัยที่แน่นหนาที่สุด ท่ามกลางเสียงกระซิบแห่งการทรยศที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากคนรอบข้าง สถานการณ์ในเวลานี้เปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิดและไม่มีใครรู้เลยว่าเถ้าถ่านจากแรงระเบิดครั้งนี้จะปกคลุมไปไกลเพียงใดในภูมิภาคอาเซียนที่กำลังจับตาดูเหตุการณ์ด้วยความระทึกใจเมื่อความมืดมิดครอบคลุมทั้งแผ่นดินและความอดอยากกลายเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นความพยายามสุดท้ายของระบอบการปกครองในกรุงพนมเปญ คือการสร้างศัตรูร่วมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวภายในประวัติศาสตร์มักซ้ำรอยเดิม เมื่อผู้นำที่กำลังสูญเสียอำนาจตัดสินใจเลือกใช้ยุทธวิธีสร้างความขัดแย้งตามแนวชายแดนเพื่อหวังจะปลุกกระแสรักชาติให้กลับคืนมา รายงานจากพื้นที่ทับซ้อนระบุว่ากองกำลังกัมพูชาที่ยังพอมีเสบียงและน้ำมันหลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ได้รับคำสั่งสายฟ้าแลบให้เคลื่อนไหวเข้าประชิดแนวเขตแดนไทยมีการใช้ขีปนาวุธและอาวุธหนักระดมยิงเข้าใส่ฝั่งไทยอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ซึ่งนี่ไม่ใช่การรบเพื่อชัยชนะทางยุทธวิธีแต่มันคือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของฮุนเซนที่ต้องการเปลี่ยนเสียงกลด่าเรื่องความหิวโหยให้กลายเป็นเสียงเชียร์ในสนามรบทว่าการตัดสินใจครั้งนี้กลับกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตทางการเมืองของเขาเมื่อกองทัพไทยไม่ได้เพิกเฉยต่อการรุกรานและพร้อมตอบโต้อย่างเฉียบขาดด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่าในทุกมิติสถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นทันทีเมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งฝูงบินขับไล่ F-16 ขึ้นบินเหนือน่านฟ้าเพื่อรักษาอธิปไตยเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังกึกก้องเหนือแนวชายแดนเปรียบเสมือนเสียงระฆังมรณะสำหรับกองกำลังกัมพูชาที่ไร้ซึ่งการสนับสนุนทางอากาศและระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยระเบิดนำวิถีจำนวน8ลูก ถูกทิ้งลงสู่จุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นฐานยิงจรวดส่งผลให้คลังแสงชั่วคราวและจุดรวมพลพังทลายลงในพริบตาแผนยุทธการยุทธบดินทร์ของไทยถูกประกาศใช้อย่างเต็มรูปแบบทหารพรานและกองกำลังบูรพาขยับฐานที่มั่นเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวชายแดนการปะทะกันอย่างดุเดือดเกิดขึ้นในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบกหรือพื้นที่ใกล้ปราสาทตาควายทหารกัมพูชาที่เผชิญกับภาวะอดอยากมานานหลายวันเมื่อต้องมาเจอกับการตอบโต้อย่างหนักหน่วงจากกองทัพไทย ความฮึกเหิมที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้นก็มลายหายไปเหลือเพียงความกลัวและการทิ้งอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอดในขณะที่แนวหน้ากำลังลุกเป็นไฟข้อมูลจากสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีรา ได้ตอกย้ำความล้มเหลวของกัมพูชาด้วยคลิปวิดีโอวงจรปิดลับที่เผยให้เห็นความวุ่นวายภายในกองทัพเขมรเองทหารระดับปฏิบัติการเริ่มหันกระบอกปืนเข้าใส่ผู้บังคับบัญชาที่พยายามบังคับให้พวกเขาออกไปตายในสงครามที่ไม่มีวันชนะในขณะที่ครอบครัวของพวกเขาที่อยู่แนวหลังกำลังอดตายความแตกแยกนี้ลามไปถึงกาสิโนหลายแห่งตามแนวชายแดนที่เคยเป็นแหล่งฟอกเงินและรายได้มหาศาลของชนชั้นนำกัมพูชาซึ่งบัดนี้ถูกทิ้งร้างและถูกทำลายจากการปะทะ สภาพของกองทัพกัมพูชาในเวลานี้ไม่ได้ต่างจากยักษ์ที่ขาขาดทั้งไร้พลังงาน ไร้เสบียง และไร้ซึ่งจิตวิญญาณในการรบ การที่ฮุนเซนพยายามดิ้นรนด้วยการใช้ความรุนแรงข้ามพรมแดนกลับ ยิ่งเป็นการเร่งเวลาให้อำนาจของเขาจบสิ้นลงเร็วขึ้น เพราะในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารไหลลื่น ความจริงที่ว่าผู้นำกำลังใช้ชีวิตประชาชนเป็นเครื่องสังเวยเพื่อรักษาบัลลังก์นั้นไม่สามารถถูกปกปิดได้อีกต่อไป ความพ่ายแพ้ในสมรภูมิชายแดนและการสูญเสียการควบคุมภายในประเทศ ส่งผลให้สถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ของกัมพูชาตกต่ำลงถึงขีดสุด พันธมิตรที่เคยให้คำมั่นสัญญาเริ่มหันหลังให้ เพราะไม่อยากพัวพันกับรัฐบาลที่กำลังล่มสลายและถูกตราหน้าว่าเป็นผู้รุกราน ความพยายามของฮุนเซนในการขอเจรจาหยุดยิงเพื่อจัดหาพลังงานกลับมาอีกครั้ง ดูเหมือนจะสายเกินไปเมื่อพนมเปญยังคงมืดมิดและไร้เงาของทางออกที่ยั่งยืน ชาวกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มมองข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทย ด้วยความหวังว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากทั้งกระสุนปืนและความหิวโหย วิกฤตการณ์นี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนความหวาดกลัวและการทุจริต เมื่อถึงคราวที่ไร้ซึ่งพลังงานและอาหารมาหล่อเลี้ยง แม้แต่กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดก็สามารถพังทลายลงได้เพียงชั่วข้ามคืน ทิ้งให้ผู้นำที่เคยยิ่งใหญ่ต้องโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความฝันที่กลายเป็นฝันร้าย ท่ามกลางเศษซากความพินาศของคลังน้ำมัน ที่ยังคงส่งกลิ่นไหม้อบอวไปทั่วชั้น บรรยากาศของกรุงพนมเปญและเสียงปืนที่เริ่มสงบลงตามแนวชายแดน สถานการณ์ในกัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่บทสรุปที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ยุคสมัยของอำนาจที่เคยดูเหมือนจะยั่งยืนชั่วนิรันดรกลับพังทลายลง เพียงเพราะการบริหารจัดการที่ผิดพลาด และการพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากเกินไป วันนี้พนมเปญไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงที่มืดมิดในเชิงกายภาพเท่านั้น แต่มันยังมืดมิดในเชิงอนาคตทางการเมืองและเศรษฐกิจ การที่ผู้นำระดับสูงอย่างฮุนเซนเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาวะดิ้นรนอย่างไร้ทิศทาง สะท้อนให้เห็นว่าในโลกยุคปัจจุบัน แสนยานุภาพ ทางทหารที่อวดอ้างนั้นไม่มีความหมายเลย หากปราศจากความมั่นคงทางพลังงานและปากท้องของประชาชน ความอดอยากที่แผ่ขยายไปทุกหย่อมหญ้า กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องจ่าย และอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาอีกครั้ง นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์โลกมองว่า เหตุการณ์ครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความเด็ดขาดในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ในขณะที่กัมพูชากลับกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวในสายตาของนักลงทุนนานาชาติ การที่มหาอำนาจตะวันออกเริ่มรักษาระยะห่างจากรัฐบาลพนมเปญยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวนั้น สั่นคลอนได้ง่ายเพียงใด เมื่อไม่มีทรัพยากรมาแลกเปลี่ยน และไม่มีความสงบสุขในบ้านเมือง มิตรแท้ที่เคยสัญญาก็อาจกลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าในเวลาที่ลำบากที่สุด วิกฤตน้ำมันวอดวายและพนมเปญมืดมิดจึงไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์แต่มันคือผลลัพธ์ของการปกครองที่ละเลยรากฐานของความมั่นคงที่แท้จริง นั่นคือความกินดีอยู่ดีของราษฎร ในขณะที่ท้องฟ้าเหนือกรุงพนมเปญเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแดงฉานของเปลวไฟ เป็นสีเทาหม่นของควัน และแท่วทานประชาชนกัมพูชาจำนวนมากเริ่มตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไปความหวังในการปฏิรูปประเทศและการสร้างระบบที่โปร่งใสเริ่มถูกพูดถึงท่ามกลางเสียงกระซิบในความมืดแม้ว่าอำนาจรัฐจะพยายามใช้กำลังเข้าควบคุมแต่หัวใจของคนที่หิวโหยและสิ้นหวังนั้นยากจะสยบได้ด้วยปลายปืนกัมพูชากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนาม และการที่ผู้นำยังคงหลงระเริงอยู่กับการรักษาอำนาจแทนที่จะเร่งแก้ไขวิกฤตพลังงานและอาหารก็ยิ่งทำให้ประเทศจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของความหายนะบทสรุปของเหตุการณ์พนมเปญมืดมิดในครั้งนี้จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจแก่ผู้นำทั่วโลกว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนรถถังหรือกระบอกปืนแต่อยู่ที่การมีแสงสว่างในบ้านและอาหารในจานของประชาชนทุกคนสุดท้ายนี้สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนและการล่มสลายของระบบพลังงานในกัมพูชาได้กลายเป็นคดีตัวอย่างในการศึกษาด้านภูมิรัฐศาสตร์สมัยใหม่ ประเทศไทยภายใต้การนำของกองทัพและรัฐบาลที่เข้มแข็งสามารถยืนหยัดและปกป้องอธิปไตยได้อย่างสง่างามในขณะที่กัมพูชาต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้นท่ามกลางเสียงไซเรนที่ค่อยๆเบาบางลง ความเงียบที่เข้ามาแทนที่ในกรุงพนมเปญไม่ใช่ความสงบสุขแต่มันคือความเงียบ ก่อนพายุใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงจะมาถึงยุคสมัยของฮุนเซนอาจกำลังนับถอยหลังสู่จุดสิ้นสุดทิ้งไว้เพียงตำนานของประเทศที่เคยรุ่งเรือง แต่ต้องมาพังทลายเพราะการขาดวิสัยทัศน์และการทุจริตที่กัดกินหัวใจของชาติจนมอดไหม้ไปพร้อมกับคลังน้ำมันในคืนที่มืดมิดที่สุดของประวัติศาสตร์เขมร